สวัสดีครับ ผม เอ เจ พัทโมโตสไตลิสต์ Cubhouse ครับ สำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอเจ้า Dax ที่แต่งมาในสไตล์ street Japan โดย Kitaco ครับ ซึ่งในครั้งนี้เอง Kitaco ได้ออกแบบดีไซน์ของแต่งเฉพาะรุ่นออกมาได้ตรงรุ่นนะครับ และจะวางจำหน่ายในเร็วๆนี้ครับ ซึ่งลุคของรถนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ ของแต่ง Kitaco มาเต็มลำกว่า ยี่สิบแปด ไอเทมลับที่ Kitaco ทำมา มูลค่าของแต่งกว่า ห้าหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว โดยจะขอเล่าเริ่มจากท่อไอเสีย ซึ่งดูโดดเด่นทำให้ลุคของรถสไตล์ของรถนั้นเปลี่ยนไปนะครับ จากเดิมที่เป็นท่อยกนะครับ Kitaco ก็ได้ทำท่อลอดใต้ท้องมานะครับ ซึ่งตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบ บาท muffler ด้านหลังครับ ไปถึงด้านหน้าเป็นท่อสแตนเลสนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ด้านหลังปั๊มตา Kitaco เป็นโลโก้ แล้วก็มีธงชาติญี่ปุ่นดูสวยงามครับ จุดต่อเชื่อมหลัง ซึ่งไปต่อกับหูบนของโช้คหลังครับ และ Kitaco เองก็ให้สติ๊กเกอร์ลายตาหมากรุกมาทดแทนจุดที่ท่อไอเสียเดิมอยู่ครับ และมีที่เปิดขวดแบบฝาจีบ และก็เราจะเห็นได้ว่าลุคของรถนั้นเปลี่ยนไปครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเบาะของ Kitaco นะครับ ซึ่งออกแบบมา โอ้โห Japan Japan นะครับ เบาะนี้แอนดูแบบสวยงามเท่นะครับ ลายฝีเข็ม ซึ่งเป็นงานคราฟจุดหมุดต่างๆนะครับ ซึ่งดูวินเทจไม่เสียตัวตนของ Kitaco ไม่เสียตัวตนของ Dax จากหน้าจรดหลังนะครับ ดูทำให้สวยงามนะครับ ด้านตรงกลางเป็นปั๊มร้อนเป็นลายสี่เหลี่ยมดูวินเทจนะครับ ยุค แปดศูนย์เก้าศูนย์ และมีเข็มขัดคาดตรงกลางนะครับ ฝีเข็มนี่สวยงาม ลายของหนังนั้นชัดเจนนะครับ ติดแบรนด์ Kitaco มาในราคาที่เอื้อมถึงครับ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเอง เรามาต่อกันที่ชุดบังโคลนครับ Kitaco ได้ออกแบบบังโคลนที่เป็นแบบใหม่นะครับ ทดแทนบังโคลนขนาดใหญ่ที่เรียกว่าคาบุโตะ และครั้งนี้เองก็ Kitaco ทำให้ดูเพรียวบางลง ดูเป็นสตรีทมากขึ้น โดยวัสดุก็เป็นวัสดุจากอลูมิเนียมครับ และตัวบังโคลนนั้นเป็นพลาสติกน้ำหนักเบา และนอกจากนั้นยังไม่พอครับ ยังมีทับทิมที่ออกแบบมาให้เกิดความปลอดภัยนะครับ อีกหนึ่งไอเทมที่ Kitaco ได้นำเข้ามาขายในประเทศบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจุกลม ซึ่ง ตัวนี้ใช้งานได้ดีสวยงามนะครับ และก็ ไปต่อกันที่ ชุดแก๊ปไฟหน้าครับ ซึ่ง ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง Kitaco ก็ได้ทำแก๊ปไฟหน้าแบบนี้ในทั้งของตัว ห้าสิบ ซีซี เจ็ดสิบ ซีซี ของ Dax ของ Monkey นะครับ และครั้งนี้เองก็ใส่เข้ามาใน DAX หนึ่งสองห้า สวยงามดูแนวๆดีครับ ถัดขึ้นมาใกล้กันกับแก๊ปไฟหน้าครับ ก็คือแร็กหน้าของ Kitaco ครับ ซึ่งเขาดีไซน์ออกมาดูเข้มแข็งครับ เป็นเหล็กตันๆ แล้วก็จุดยึดจากหูโช้คด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ หูยึดไฟหน้า ซึ่งเป็นจุดยึดที่ดูแปลกตา และมั่นคงแข็งแรงครับ นอกจากนั้นก็ยังมีฟีเจอร์การมัดการรัดของอุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นไว้ที่แหลกหน้านะครับ ก็มีหูยึด หูสำหรับ ผูกมัด อีก สี่ จุด และถัดมาตรงแฮนด์ครับ ก็จะพบตุ้มปลายแฮนด์ที่ Kitaco ดีไซน์ออกมา ใหม่ ไม่ซ้ำรุ่นเดิมๆนะครับ แต่ยังคงสีสัน ความเป็น Kitaco ก็คือสีแดงนะครับ อันนี้ทำเป็น two-tone นะครับ ครับ กระจก ซึ่งตัวนี้ขอบอกเลยว่าเป็นไอเทมลับอีกหนึ่งไอเทมที่เพื่อนๆทุกคน คุณผู้ชมทุกคนรอคอยมานานแสนนานนะครับ ตัวนี้นำเข้ามาเองนี่ สองพัน กว่าๆ เกือบ สองพันห้าร้อย เลยทีเดียวนะครับ และครั้งนี้เองนะครับ Cubhouse มาขาย สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ ราคาดีมากนะครับ และตุ๊กตาแฮนด์ที่ออกแบบมาให้ดูเข้มแข็งสไตล์ของ Kitaco ครับ และอีกอันนึงที่ผมชอบมากเลยก็คือ ปลอกรัดเก็บสายไฟ ซึ่งครั้งนี้เอง Kitaco ทำการบ้านมาดีครับ คือใส่เข้าไปแล้วสวยเลยครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาสามารถเก็บสายให้เป็นระเบียบแทนเข็มขัดรัดนะครับ แล้วก็บาร์ค้ำแฮนด์นะครับ ซึ่งสามารถใช้ร่วมกันได้หลายรุ่นนะครับ Monkey ซี ที dax ก็ใช้ร่วมกันได้ ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรก ซึ่งทำเป็น two-tone นะครับ สวยงาม เป็นอลูมิเนียมสองแบบ สองสีนะครับ สองชิ้นด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแนวของ Kitaco สีสันออกมาสวยงาม และชิ้นนี้เองครับที่สวิตช์จุดระเบิดก็คงเป็นไอเทมที่ใช้ร่วมกับ Monkey ครับ ซึ่ง ก็คงจะหายากพอสมควรนะครับในเวลานี้ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ แร็กกันลายครับ สำหรับชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ Kitaco สร้างออกมาได้ตรงรุ่นนะครับ โดยใช้เหล็กกลมตัน ในการถักทอเป็นรูปแบบโครงสร้างที่มีเอกลักษณ์ และจุดยึดจุดข้อต่อ รวมทั้งแนวเชื่อมเก็บรายละเอียดได้ดี นี่คือจุดยึดที่สามารถซ่อนหัวน็อต แล้วทำให้สไตลิ่งนั้นดูสวยงาม และ มีความแข็งแรง จุดยึดด้านท้ายนะครับ เป็นจุดยึดเดียวกับหัวเบาะ ซึ่งถอดเบาะออกก็สามารถใส่ได้เลย และที่เป็น signature ของ Kitaco นะครับ ซึ่งตราสัญลักษณ์ของ Kitaco ก็ถูกปั๊มร้อนไว้ที่ตัว ของ rack นี้ด้วย ส่วนของเครื่องยนต์ครับ จุดด้านขวาของรถฝั่งที่ผมนั่ง ก็จะพบชิ้นส่วนแบบที่เราเพิ่งเคยเห็นนะครับ อันนี้เรียกว่าครอบมอเตอร์นะครับ สายขี่สายแต่งเขาเรียกบังไดนะครับ ซึ่งชื่อเพราะนะบังได สวยงามครับสีแดง ซึ่งเป็น signature ของ Kitaco เองนะครับ ชิ้นต่อมาก็คือครอบเครื่องยนต์ด้านขวานะครับ ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่สำคัญนะครับ ที่เวลาเราขับขี่แล้วเท้าเราจะไปโดนเครื่องยนต์นะครับ ป้องกันไม่ให้สีมันหลุดนะครับ และอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นครอบกรองน้ำมันเครื่อง ซึ่งชิ้นนี้ผมขอเรียกมันว่า styling แล้วกันนะฮะ และอีกอันนึงที่ดูแบบน่ารักมากก็คือเรียกว่า Bigfoot นะครับ ของ Kitaco ซึ่งสีแดงเนี่ย คุณผู้ชมหลายคนเพื่อนๆหลายคนก็เสาะหาแสวงหาชิ้นนี้อยู่นะครับ ตอนนี้กลับมาแล้วครับ ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกหลัง ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ หายากสำหรับ Monkey นะครับ มันสามารถใช้ร่วมกันกับ Monkey ได้ ตัวนี้ก็แนะนำเลย ฝั่งเครื่องยนต์ด้านซ้ายบ้างครับ ทางนี้ก็จะเป็นที่หมุนดู mark นะครับ แล้วก็จุด mark T ครับ ซึ่งให้ชิ้นนี้มาแบบขายแยกนะครับ เราอยู่ด้านซ้ายของรถนะครับ ถัดออกมาด้านหลังสวิงอาร์มตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นครอบโซ่สีเงิน ซึ่งสร้างจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาครับ และตัวนี้เป็นหางปลาปรับตั้งความตึงโซ่ครับ และมองขึ้นไปด้านบนก็จะพบกับท้ายสั้นครับ ซึ่งที่เราเห็นเนี่ยเป็นท้ายสั้นแบบใหม่ที่ตรงรุ่นครับ ชิ้นงานนี่ยาวเข้าไปถึงบังโคลนซับด้านในนะครับ สามพันสี่ร้อยหกสิบ บาท นั้นดูไม่แพงเลยถ้าได้เห็นแบบชัดๆทั้งหมดนะครับ และถัดขึ้นไปเป็นเหล็กกันตกครับ ซึ่งถือว่าจุดยึดข้อต่อนั้นทำได้ดูเนียนตานะครับ ทรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นทรงที่เชิดขึ้นสูงนะครับ เป็นสไตล์ของสตรีทเจแปนจริงๆเลยนะครับ ทำให้ดูรถมันสั้นลงมาโดยหลอกตานะฮะ และชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นที่ขายแยกครับ เป็นชุดล็อกหมวกกันน็อก ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทครับ และกระเป๋าสำหรับเดินทางนะครับ พร้อมกับแร็ก ตัวนี้ราคาไม่แพงฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท พร้อมแร็กนะครับ และกระเป๋าใบนี้สามารถถอดออกมาแล้วสะพายไปเมื่อถึงจุดหมายครับ สำหรับรถคันนี้ถูกแต่งออกมาเป็นแนวทางในการเริ่มต้นแต่งรถนะครับ ราคาอาจจะไม่ได้บอกทุกชิ้นนะครับ ฝากเพื่อนๆไปดูในแคตตาล็อก ซึ่งเป็น One Price Policy ขายกันดิบดีใน Cubhouse ครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากให้ทำคลิปไหนต่อไปนะครับ ก็แนะนำกันมาได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ